然后，我一会儿把姑娘给点她 ดีกรอบเด้อทำผู้ชมเป็นการสักยังก่ับผมมีการสักสาเีซเวลาเนาะเดี๋ยวเมียจะมาเปิดกล่องกล่องแรกให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่ยังทางในตอนจริงๆนะเมียวหูแล้วเนั่นคือไงกุเหมือนกดรุ่นเลยอันนี้เป็นของฝากมาจากเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันเนาะมาจากพักครูนะจ๊ะอันนี้ของฝากจากพักครูจริงๆคือจ้าฝากหรือสั่งเลย Adik นี้มาตัก ่ายบุคเมืองอันนี้อะไรไปผูกแขนตาตู้ <c oughs> เอกาเูกก่อนนะตผูกก่อนผูกแขนก่อนแขนก่อนแล้วค่อยบาดกันเนาะไ <c oughs> ด้คนละเสน้นะนั่งี่ก็อยากใ้ที่กัรเ่านะ <c oughs> เอาชนะที่การบอก <c oughs> ที่การตะมกีเลาก่อน เ,เอาไว้ก่อนนะจ๊ะไว้ก <laughs> ่อนไปไว้ก่อนคิดดีใจนะใดๆกันเลยแต่แกมอลกดนี่คือโอ้ยเอาตัวเหนียกมาก่อนนะจ๊ะ <c oughs> อันนี้ก็คือ <c oughs> พี่น้อง <c oughs> อันนี้ก็คือ <c oughs> ลำโพงจรวด <c oughs> ลำโพงจรวดเนาะลำโพงแหลมจรวดเนาะสารับทีเครื่องเสียงบ่มีเสียงพู้ดของฝาเขาเคือพวกคนไทยบ้านไทยเมืองบ่ มีสองหัวด้วยแต่พี่นอ้องแต่สองหัวลำพงแรมตรวจจ้าและอันที่สองต่อมาก,ก็คือแอมขยายเลยทุกคนแอมขยายเป็นแอมขยายมีไม้สี่ตัวมีไม้สี่ตัวเป็นแอมมือหนึ่งเลยจ้ะมือหนึ่งเลยโบเมนมือสองเนะเป็นมือหนึ่งยากเนาะมือหนึ่งด้วยเฉพาะเลยมรลิมนัมันนะ นี่่สยนอะนีกมีสำนิ์ก้กองนีกองนี้ม่สนนันเนาะเดออเป็นอะไรากะหนอัน,นี้กองที่หนึ่งอัน,นี้กองที่หนึ่งจากจังหวัดอำนาจเจริญเนาะจา้ะอันนี้อัะทอยไปดูนะออพระคุณพระคุณ อะเริ่มด้มอ,นะอถึเนสงหเนาจะเอากัมละัที่ลงังเด็พี่นอรอคอยก็า่าบนลงกันที่นอนอันหนึ่งสีเขียวแหงอันหนึงสีเขียวทำะอะไรต่างก่องที่สองมาได้จับอันนี้เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันเด,ดจัะ จะเขาจะกับประเทศต่างเพราะว่าใส่คุณจำมาทาั้งในเอาเอาฉัน Thank <laughs> you. อันนี้จ้ะทุกคนแล้วเนาะอันนี้สองอย่างอันนี้คือเป็นมาสคาร่าจ้ะมาสคาร่าเนื่อแหละมาสคาร่าปัดคนใต้หรอที่หนึ่งสั่งสี่อันแล้วเธอได้สามอันนี้สั่งสี่อันอันนี้ก็เป็นน้ำหอมอันนี้เป็นหัวน้ำหอมนะคะเป็นหัวน้ำหอมไม้กฤษณาโอ้ยเดจะให้เบล่ามีอรบ สั่งด้วยทุกคนขนอเพิ่เป็นคนจน่ายเงินไข่แล้วหอมกิจนณนา จากลาซาด้านะา้วจ้ะไปไวๆเลยดีกว่า พี่น้องพี่น้องพี่นองจ้าอันนี้ลืมไปอันนี้คือตัวเบเอ้ยตัวท็อปใช่ไหมน้ำยาเคลือบเล็บเ็ลพี่น้องกล่องนี้มีสำเนีงดีด้ทาเลยคุณน,นะนี่ไงทุกคน่องที่ชอบอ้าวออดอ้อ อันนี้ก็คืออันนี้ยังเกอะอันนี้ยังกาะเกินเี้นะเป็นแสงโบเมนโบเมนอัน,นอบร้อนเจลเอ้ยโบเมนทำเล็บเจลที่อบเล็บเจลมีสายไฟค้องฝ่าเขาค้องฝ่าแต่ว่าสั่งเองสั่งเองแต่บด้จ่ายเงินบริจาคใจดีจะดีเลยอุย้ยนี่ได้น่าเลย การรีวิวของครั้งแรกของเมียเนาะค่ะอ่ามันจะเป็นทีนี่อันนี้ก็เป็นน้ำหอมคือกัจกอนจินน้ำตาลอะมันจะพังก่อนละเมิงอันนี้เป็นจินน้ำตาลอันนี้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบเอ้ยกลิ่นกุหลาบอันนี้นะเป็นหัวน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวน้ำหอมเหมือนเดิมแต่แบบทิองอ่ะเอ้ยไม่ใช่อ๋หหอหัวน้ำหอมหัวน้ำหอมเหมือนกัน ยัยงมันนี้หละจ้าทุกคนไม่บ่แค่นี่ก็พร้อมดีหอมหอมทุกคนแบบว่าใส่หัวน้ำหอมแค่ไข่ของแบรนด์เนมเลยน่ะเป็นหัวน้ำหอมแบบแรนด์เลยน่ะแบบเราต้องใส่แบบของราคาแพงเราใส่ของราคาถึกๆแต่เป็นหัวน้ำหอมเอาละมาคสมเอาทุกคนหอมโดยเฉพาะเราต้องไปสือของแพงๆเลยแล้วก็กระเป๋านะจ้า กระเป๋าสร้างทำเหนได้สนใจนนกระเป๋าของไมโครนะจ๊ะของ MK <Okay. S 1> สวยอุ้ยสวยมีหลายซองมีหลายช่องทางโอเคอันนี้เป็น อันนี้กางเกงนะจ๊ะกางเกงต่คอยเบิ้งอันนี้เป็นกางเกงกางเกงซับในเป็นคล้องฝากแต่เหมือนโบเมนคล้องฝากนะเพราะว่าจะคล้องสั่งเอง <laughs> จะต่ฝนเป็นคนใจเงินไหลยังมัวแล้วนะจ๊ะช่างคาคูอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทำเล็บเจลนะจ๊ะอุปกรณ์เทเล็บเจลจ้าเน,นี่ยนะ ล่องเป็นกล่องมีใบครบทุกอย่างเลยสั่งไรก็เืิมนะพี่น้องจะสังยนงไยจะสั่ง,งย,ยังไงเหี้อ๋ออันนี้เป็นซีเจลเป็นเจลกลัลกล่มเจี๊บเจลเกลั่มเบช่างอช่างพอเจเป็นเซมเมอรเป็นอะไรเป็นอะไรี่า <c oughs> มันอกอดน้ำตาลน้ำตาลที่และแล้วก,ก็ตามมาด้วยอ่าบ้านแก้วใสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะจ๊ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกินอ,อ,อันนี้แล้วสำหรับผู้ยิ่งนะจ๊ะสำหรับผู้ยิ่งที่แบบว่าอันนี้ว่อยาห์เหยียดสี่แที่กระจอกขายสองห้าสิบบาทสองสี่หก 8, 10, 1 2 14, 16กกันจำมากันอ๋ออันนี้คือ9เล็มด้สัทุคนเก ผสมน้ำหอมแอลกอฮอล์ผสมน้ำหอมผสมน้ำหอมอันนี้เป็นสีทาเล็บ น่าจะเป็นเบกกับการเชื้อราด้วยก็เป็นสีทาเลน่าจะเป็นสีทาเลสอันนั้นเป็นเบะกับการเชื้อราอน,นี้สีาเลสสชมพูชมพูชมพูนุดๆสลับสับผู้อญิน on me. เขาก่อนที่ทาน้ำหอมได้ที่สร้งกันเออตั้งรอชาจัดซานเขื่อเอออะไรจะเขื่ออะไรซานซานแพงกันได้แพงกันมึงค่ามึงทานน้ำหอมกูกะคอยมึงหัดกูลงกูฮะไอ้แพงกูลงกูกูบอกยังใส่ยังมึงจะฟังกูอย่าไปลงกูทรายายกับกูอย่าไปลงผัวอย่าไปลงกูทรายให้ลงยังกูบอกว่ามาเด้อมาเด้อมึงต้องมาเล่นมาหากูเดี๋ยวนี้พิน หอมหอมหอมโดนหอมนานอันนี้กะน้ำหอมขอมคงกีสนานะ่ะอันนี้ไปผสมกับความหอมข้<พ>าข้างคื้นเนะเอะน้ำหอมของวีเวียนเนี่ยหอมอยู่แล้วหอมวีเวียนอยู่ลาวเขาอยู่อยู่อยู่ฟังไทยนะซ้ำสิบกว่าบาทอยู่ลาวาค่ะนะคะแต่ น้ปวดโคู้าสาสั่งกินมากมันกที่มัซื้องวกกูสดๆเลยวันนี้อยากทากับมาทาอยู่เือนที่เด็กานหอมไปงานปิารกันแต่ก็ใช้ใช้ทาอยู่ด้มันจะคลายแต่มคายจาเพราะเนี้ยจะบม่คายแต่เพราะฉันฉ่งมากแล้วแตยันมามาทาาวจะไม่หลงผิดจะไม่หลงผิด ว่าเอาไปซื้อของราคาแพงๆขวดละสองสามพันบาทเนาะซื้อขวดละอันนี้เรา,ามาผสมเอาเองดีกว่าอเลยนะทุกคนประเทศนี้ฮะกาบอมีแนวอันนะั้นแหละเนาะเบอร์ซามีนะครัที่ส่งมาจากประเทศไทยกันเดี๋ยวเรจะขอจ็บคลิปเพื่อนสนิทก,ก่อนด้วทางสมที่ถ่าไปเป็นจะจะไม่ในคลิปหนา้าเฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไว้ด้วจ้าทุกคนจ้าว้าวติคดคารเอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ติดนัด ดัดที่จางแห้งมาบ่มดเล้านี่บอกว่าเออป้านี่บอกอยากแสดงการบ่ได้แสดงอะไรเลยอะไรต่างใจคลิปนี้เมียกอกเขอจะกินเพียงจำานี้ก่อนเดานผู้ชมค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมียวเป็นกำลังใจให้เมียในเด้อท่านผู้ชมไปเลย